ไป
เข้ามาเนี่ย
ทีมงานเขาสิเข้าไปข้างในนะพี่น้องเนาะจะเป็นอุโมงค์ส่งน้ำนะครับพี่น้องเนาะ อันระวังป่าซนเด้อพี่น้อง <laughs> ป่าหลายนะครับ อันนี้ก็เข้ามาในนี่หน่อยพี่น้องก็เสียงดังนิดนึงนะพี่น้องเด้อ ปลามันจะโดดตามน้ำไปเนาะ งานเขาก็มาไล่ไล่ลองมือพี่น้องมันที่ออกไปบ่นะ กุ้ง โอ้กุ้งพี่น้องกุ้งเนาะ เอาไล่ดีๆ ทีมงานต้องไล่ครับไล่ออกไปเนาะ อันนี้จะมาติดพวกนี้มันออกไปเหมือนเรา นี่ว่าฟังนั่นไหม อันออนไลน์ออกมาที่จะเงียบๆพี่น้องเนาะ รุดไปแล้วมั้ง ว่าตัวนี้ไหมตัวนึงติดอยู่ตัวนี้ตัวนึงติดอยู่นี่ ยังอยู่วะยังอยู่พี่น้อง ปลาสูตรเนาะ ปลาสูตรติดอยู่
นี่ตัวเดียว
แต่ว่าของว่าหลายว่ะ ว่าหลายคือเขาใส่ธรรมดานะ อันปรากฏว่าเขาไปไล่ข้างในคิดว่าสิตุ่มตามพี่น้องบ่ตุ่มบ่ตามเลยเนาะครับเนาะ ออกบ่เพียงกุ้ง เงียบเนาะ มันแลนไปต่ำมันก็ถอยมั้งผมว่านะ เอามาเก็บมันคุณก่อนบ่ปล่อยทั้งนี้ก่อนเนาะ
โอ้โหหินก่อนใจเอง
ระวังเด้อระวัง หินอย่าก้อนไงพี่น้องปาดน้ำ เอาเซ็ตมันก็ยังเงียบเอาเนาะ โอ้
โดนนี้เลย
มันหลอดขึ้นเหมือนบ่ มันขาดไปถือยุ่นบ่ ว่าได้อยู่พี่น้องเอา มาตัวนี้เดี๋ยวแกะก่อนปรากฏถือบ่อยากได้ปรากฏแหละ คิดปรากฏแล้วพี่น้อง เช็ดกุ้งกำลังเอาปรากฏน้องเขียมกำลังกดป่า มันออกไปแล้วเนาะออกแล้วออกเลยเนาะ
คนไทย
ปรากฏไข่พี่น้องปรากฏไข่ กำลังไข่เนาะน้ำไหม้มาพร้อมนะ เบิ่งข้างหน้าต้องมีอีกป่ะ มันต่ำแล้วมันปีนไปผมว่านะ เอาซ้ำนี่ก็เอาละเขาถือว่าอัน พอหอมปากหอมคอเนาะ
ตัวอ่ะปลาสูตร
หลายก็ผมว่านะ
ปลาสูตรนี่ก้อยแล้วเนาะ เป็นจังไดกินปลาสูตร
ปิ่งแล้ว
โอ้กะ
เสร็จแล้วพี่น้องไม้แรกนะครับไม้แรกเอาครบแล้วครับพี่น้อง เรา ไปเบื้องป่าครับพี่น้องเนาะป่าซึ่งเนาะ ว่าไม้แรกเขาได้ หลายบ่เนาะ ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนะถ้าเก็บบ่หมดเนาะ ไปเบื้องป่ากันเถอะครับพี่น้อง
โอ้ยหม่องเดียวจอดไปเฮีย
เดี๋ยวเอาถังใส่ก่อนจังว่างอีถือกี่ดิน
เอาวางเส้นดินเลย เอาวางเส้นหยานะ
ว่างป้าหยัง
วางเส้นหยาพี่น้องป่าไม้แรกเนาะ ป่าไม้แรก ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับไม้แรกครับ
ไม้แรกแตกเลย
ไม้แรกแตกแล้วครับพี่น้อง ไม้แรกก็แตกซะแล้ว นะครับคุณผู้ชม ไปได้ครับไม้นี่เนาะ เดี๋ยวถ่ายปกหน่อย เมื่อนี้ครับ
เดี๋ยวนะ มัน อ่ะ
ไม้แรกครับ
เขาว่าอยู่ตั้งตุน
ไปแล้วเขาไปรอบมือนั่น
เรื่องแบบ
ว่าปานใดเนาะแต่ว่าหาบ่เนี่ยคือกันนะเขาไปมือนั้นเนาะ
น้ำร้ายบ่
น้ำมันไหลแห้ง
น้ำบ่ไหลที่สี่ในมือ
ตัวนี้น้ำหน่อยเด้
เออบ่อัน บ่ไหล ไหล แล้วหลายใจจะเอานี่เนี่ย
<laughs>
เอาแต่นี่ก็เป็น
ไอ้นี่นะ
เขาเอาหนีแล้ว
เออแต่เมื่อหนายังไปเนาะ แต่ว่ามันต้องจะว่ามือนี้น้ำหน่อยว่าไงถ้าไปเถิงก็บ่น่าจะผิดหวังนะแต่ว่าหน่อยน้ำหน่อยอีหลีเนาะถ้าน้ำลงแห้งหน่อยเด้
ตัวนี้บ่ฮู้ว่าน้ำเพราะว่าน้ำมันหน่อยนึง
เออน้ำหน่อย อัน ไม้แรกก็ได้ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะเราจะไปซื้อน้ำแข็งมาใส่เนาะครับเนาะครับ อันไม้นี่อันแค่นี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ
ตัวงามเด้อ